ร้านหนังสือเกือบร้อยปียังมีอยู่จริงในยะลา สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ค่ะมาดามดะเองนะคะกระจายนายุตอบานามเนอเชดเลซงค่ะวันนี้มาดามดะจะพาให้ทุกคนมารู้จักร้านหนังสือเกือบร้อยปีอยู่ในยะลานะคะชื่อร้านหนังสือว่าเยี่ยมไทยค่ะซึ่งต้องกล่าวประวัติไว้ก่อนว่าเมื่อก่อนร้านเยี่ยมไทยค่ะเป็นร้านหนังสือและร้านเครื่องเขียนที่มีชื่อเสียงมากและเป็น และยังเป็นร้านหนังสือที่คงมีสภาพเดิมอยู่ที่เหลือไม่กี่ร้านแล้วในจังหวัดยะลาร้านหนังสือเยี่ยมไทยก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ยังคงเป็นยังเปิดจนถึงปัจจุบันได้รับกลิ่นอายสมัยยุค เก้าสิบบางทีอาจจะไม่ใช่ยุค เก้าสิบ แล้วนะยุคเก้าสิบแต่ยุคก่อนหน้า เก้าสิบ นะคะก็ยังเป็นขายหนังสือประเภทไหนบ้างเหรอคะเดี๋ยวมาดามดาจะพาไปดูว่าเมื่อก่อนขายหนังสือประเภทไหนนะคะและปัจจุบันก็ จากร้านหนังสือที่มีชื่อเสียงมากก็ยังเป็นร้านหนังสือเดิมอยู่แต่เขาเพิ่มเติมก็คือเป็นร้านกาแฟเล็กๆที่เรียกว่าคาเฟ่แล้วกันเนาะ ทุกคนเรามาดูกันว่ามีหนังสืออะไรบ้างคะนี่เลยหนังสือหญิงไทยใครยังจำกันได้ไหมสมัยเด็กปัจจุบันน่าจะจำไม่ได้แหละเพราะไม่เคยได้สัมผัสกับหนังสือแบบนี้นะคะขวัญเรือนกุลสตรีเป็นนิตยสารวารสารนะคะหนังสือพิมพ์นะคะ งานฝีมือนะคะแล้วก็นี่ตูมาแฟชั่นเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะแฟชั่นมุสลิมก็จะมีหนังสือออกมานะคะ นี่เลยนี่จำได้ไหมรวมแฟชั่นสุดอันนี้น่าจะอายุเยอะมากนี่นะคะ เป็นหนังสือแบบว่า นี่เลยหนังสือแบบอุ้ยหายากมากอันนี้ก็ยังเก็บคงเหลืออยู่นะคะใครที่อยากจะมาดูมาดามก็แนะนำนะได้มาทำความรู้จักกลิ่นอายของกลิ่นก่อนยุค เก้าสิบ ค่ะเราจะมาดูหนังสือหลักๆแล้วปัจจุบันนี้ก็จะเป็นหนังสือนะคะหนังสือพิมพ์แหละแต่ได้ถามพี่เจ้าของร้านเขาแล้วนะคะพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าบางหนังสือโรงงานได้ยุบลงแล้วนะคะและหนังสือพิมพ์บางบริษัทก็ได้ยุบลงแล้วกลายเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีไม่กี่ฉบับในปัจจุบันที่ทำให้เราได้ขายแล้วก็ได้ยังอ่าน สมัยนี้ยังมีอีกไหมหนังสือหนังสือทำอาหารแบบตำราทำอาหารอย่างนี้น่าจะมีอยู่เนาะจำได้ว่า อันนี้ก็มารุ่นใหม่กันละรุ่นใหม่กันแล้ว หนังสือเรียนก็มีนะคะ หนังสือการ์ตูนก็มีค่ะ หนังสือละครเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยก่อนที่จะมีวิทยุก็มีหนังสือละครกันมาก่อน นะคะมีข่าวต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสือในประเทศหรือนอกประเทศที่นี่มีหมดเลย โหสุดยอดมาก ทุกคนได้รู้จักกันไหมคะกับกระดาษรายงานแผ่นนี้หรือกับกระดาษชิ้นนี้ค่ะนักเรียนที่เป็นยุค เก้าสิบ จะรู้จักดีสมัยเรียนประถมคุณครูชอบให้ทำข้อสอบในนี้ ชอบให้ได้วาดรูปชอบให้เขียนเนี่ยแต่จะปัจจุบันเนี่ยมาดามด้าได้สอบถามเด็กแล้วเด็กว่าไม่ไม่เคยได้เจอกับกระดาษแบบนี้เพราะมันได้สูญหายไปแล้วเมื่อก่อนน่ะจะบอกว่าเป็นร้านหนังสือที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็ส่งหนังสือตามโรงเรียนต่างๆอะค่ะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆก็เนี่ยแหละค่ะมาจากที่นี่แหละสมัยก่อนนะอันนี้จะมาชมดูบรรยากาศเป็นหนังสือเก่า ค่ะและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านหนังสือนะคะเก้าสิบกว่าปีนะคะที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในยะลาเพียงแค่ไม่กี่ร้านนะคะแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากธุรกิจซบเซาแล้วก็วัยรุ่นก็ปรับเปลี่ยนด้วยโลกโซเชียลนะคะทางร้านก็ได้เปิดคาเฟ่เล็กๆหน้าร้านแบบคาเฟ่แบบแนววินเทจที่ทำให้วัยรุ่นผ่านไปผ่านมาหันมาสนใจกับ ร้านหนังสือโบราณเหล่านี้นะคะแล้วก็ทำให้ ได้มีที่ทำมาหากินบ้างนะคะจากรุ่นรุ่นทวดรุ่นตารุ่นยายกลับมาเป็นสู่รุ่นลูกก็จะเป็นร้านกาแฟแบบคาเฟ่วินเทจวินเทจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาซื้อหนังสือหรือหาหนังสือเก่าๆอ่ะก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะร้านเยี่ยมไทยค่ะร้านหนังสือมากกว่าเก้าสิบปีค่ะ หรือถ้าใครที่สนใจอยากจะมานั่งกินกาแฟหรือน้ำแบบเย็นๆสไตล์ร้านวินเทจอะไรอย่างนั้นอ่ะก็สามารถเข้ามานั่งแบบว่าถ่ายรูปกันได้มานั่งกินกาแฟกลิ่นกาแฟก็หอมมากน้ำก็อร่อยมากนะคะ ร้านเยี่ยมไทยที่นี่ค่ะ อยู่ติดกับอ่าหน้า เขาเรียกปั๊มตำรวจหรือว่าสภ.ตำรวจกับมาดามก็ไม่แน่ใจนะคะเส้นสีโลรถนะคะอยู่ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์เลยค่ะ ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ ส่วนรอบหน้า จะให้มาดามดักพาไปทัวร์ที่ไหนช่วยคอมเมนต์กันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาดามดักด้วยนะคะวันนี้มาดามดักกับเจนายูตอปนำนาเชนซองขอไปก่อนนะคะ